สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนโดยร้าน Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับก็เป็นร้านที่ให้บริการเติมเกม Tower of Fantasy นะครับใครสนใจเติมเกม Tower of Fantasy เนี่ยก็สามารถไปเติมกับร้าน Yada เกมเซ็นเตอร์ได้นะครับราคาถูกกว่าเติมเองด้วยนะครับ สวัสดีครับผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ครับคุณผู้ชมก็อยู่ในเกม Tower of Fantasy นะฮะก็คลิปนี้มาพูดถึง relic หนึ่งชิ้นก็คือ Colossus Arm นะครับเป็น relic ระดับ SSR นั่นเองนะฮะซึ่ง relic อันนี้จะเป็นมือขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังของเราเนาะแล้วก็สามารถเอาไปโจมตีใส่ monster ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่ทำ quest นะครับแนะนำว่าใครที่เริ่มต้นวันที่สองนะครับจะสามารถเริ่มเดิน quest ที่ชื่อว่าบอกลาได้นะครับซึ่ง quest นี้จะได้รางวัลเป็น surfboard นะฮะแนะนำว่าให้มาทำก่อนนะครับพอเราบอกลากับปาลูแล้วนะฮะเราจะได้ surfboard มาวิ่งบนน้ำทำให้การเดิน quest นี้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปเดิน quest เนี่ยแนะนำว่าให้หาวัตถุดิบในการทำอาหารสตรอเบอรี่ไอซ์โซดาก่อนนะครับซึ่งต้องใช้วัตถุดิบก็คือสตรอเบอรี่นะครับ honey แล้วก็โซดานะฮะในส่วนของสตรอเบอรี่นะครับเราสามารถ warp มาที่ map ด้านบนนี้ได้ครับเป็น map นาเวีย warp บนสุดเลยนะครับ ก็จะมีสตรอเบอรี่ให้เก็บเนี่ยต้นหนึ่งเก็บได้สามชิ้นนะครับอยู่บริเวณริมริมแผนที่นะครับในส่วนของ honey นะครับเราสามารถมาหารังผึ้งเนี่ยหรือว่าตีพวกผึ้งที่โผล่ออกมาจากรังผึ้งนั่นเองนะครับโดยรังผึ้งจะเกิดหลายๆจุดใน map นะก็ไปเดินหารังผึ้งเอาได้นะครับ สุดท้ายก็คือวัตถุดิบโซดานะครับเราสามารถมาซื้อได้ตรงท่าเรือเบนเจสนะครับ ก็จะมีคนขายอาหารที่ชื่อว่าแฮร์เรียสนะครับเป็นคนขายโซดาอยู่นะครับโดยสามารถซื้อได้วันละเก้าสิบเก้าชิ้นนะอันนี้เราซื้อเยอะๆไปก็ได้เพื่อที่จะเพิ่ม rate ในการทำอาหารให้เปอร์เซ็นต์ติดสูงขึ้นนะครับ ในส่วนของที่ทำอาหารก็อยู่ใกล้ๆเลยเนาะตรงที่ซื้อโซดานะครับ ตรงไอซ์โซดาเนี่ยใครไม่เคยทำเนี่ยรูปจะยังไม่ขึ้นนะครับให้เรากดที่การสร้างก่อนนะครับแล้วเราก็เลือกเป็นสตรอเบอรี่นะครับ honey แล้วก็โซดานะครับเราสามารถใส่วัตถุดิบเพิ่มเข้าไปได้นะครับเพื่อจะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จในการทำสตรอเบอรี่ไอซ์โซดานั่นเองนะครับก็อย่างผมเนี่ยใส่ honey เพิ่มไปก็ได้หรือว่าใส่สตรอเบอรี่เพิ่มไปก็ได้นะครับหรือว่าใส่โซดาเพิ่มไปก็ได้นะฮะพอได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเอาความชัวร์เนาะก็ทำอาหารได้เลยนะครับ เราจะใช้สตรอเบอรี่ไอซ์โซดาแค่หนึ่งขวดเท่านั้นในการทำ quest นะครับ พอได้สตรอเบอรี่ไอซ์โซดามาแล้วนะครับเราก็จะเริ่มเดิน quest กันที่บริเวณนี้นะครับเป็นรอยแยกมิติซากสถานีสัญญานะครับอยู่บริเวณด้านซ้ายของ map เบนเจสนะครับก็ให้เดินตามผมได้เลยครับเราจะไปที่บริเวณด้านซ้ายล่างของแผนที่นะครับก็จะไปบริเวณที่ชายหาดเนาะ พอเดินลงมาเนี่ยเราจะเจอกระต๊อบสองอันนะครับพอถึงตรงชายหาดให้เราใช้ surfboard นะที่เราทำ quest มานะฮะพุ่งไปที่บริเวณที่เป็นท่าเรือนะครับแล้วเราก็จะคุยกับองครักษ์ไฮยีน่านะฮะตัวไฮยีน่าก็จะถามว่าเราเป็นใครนะให้เราตอบข้อหนึ่งนะว่าฉันอยู่กับไฮยีน่านะครับแล้วก็ถามว่ามาทำอะไรที่นี่นะครับแล้วก็ตอบข้อหนึ่งเหมือนกันครับจากนั้นไฮยีน่าจะไล่เราไปนะครับแล้วก็บอกว่าเขารับเฉพาะพวกพ้องนะครับเราสามารถไปหาเบาะแสจากองครักษ์หมวกเหล็กที่ท่าเรือเบนเจสได้นะครับก็ให้เรา warp กลับไปที่ท่าเรือเบนเจสเลยนะฮะ พอกลับมาที่ท่าเรือเบนเจตแล้วนะครับให้เราเดินตามนี้นะฮะ ให้เดินขึ้นบันไดไปด้านบนนะครับชั้นเดียวเนาะจะเจอตัว robot อยู่นะครับชื่อว่า Roswell นะฮะให้เรากดคุยกับเขานะครับเพื่อแจ้งเบาะแสว่ามีไฮยีน่าอยู่บนทะเลนะครับตัว robot ก็จะบอกว่าเขาได้รับเรื่องแล้วนะครับแล้วก็เขาสามารถจับไฮยีน่าได้หนึ่งตัวนะครับซึ่งไฮยีน่าตัวนั้นตะโกนเป็นรหัสลับนะครับก็คือจงเป็นไฮยีน่าผู้เสรีเพื่อเสรีภาพแด่เหล่าไฮยีน่านะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นรหัสลับที่สามารถเข้าไปที่ port ของไฮยีน่าได้นะครับ พอคุยกับลอสเวลเสร็จนะครับตัวรหัสที่เราได้มาเนาะไอ้ตรงไฮยีน่าเสรีภาพนั่นแหละฮะก็ให้เรากลับไปคุยกับองครักษ์ไฮยีน่าที่ตรงท่าเรือเหมือนเดิมนะครับก็ให้เราตอบเป็นรหัสลับไปนะครับก็คือข้อสามทั้งสองข้อเลยนะครับ ตัวไฮยีน่าก็จะเปิดทางให้เราเข้าไปด้านในของ port นะครับ พอเข้ามาที่ด้านในของ port แล้วนะครับเราก็สามารถเข้าไปเก็บ port อันหนึ่งได้นะซึ่งเป็นเม็ดกาชาสีทองนะครับก็ให้ใช้เครื่องเจ็ตบินขึ้นไปเก็บด้านบนได้เลยเนาะตัว port อันนี้ครับจะได้เม็ดกาชาสีทองด้วยแล้วก็ได้ชิ้นส่วนเครื่องยนต์ที่เป็นอสูรควบคุมที่เป็นพาหนะด้วยนะครับ จากนั้นอย่าเพิ่งไปไหนครับให้กระโดดมาที่ด้านล่างมาบริเวณหน้าบ้านเนาะให้กดคุยกับเอกสารลับที่อยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับจากนั้นเราจะรู้ว่าจะมีงานเลี้ยงที่อยู่บริเวณอีกเกาะหนึ่งนะครับก็ให้ไปที่แผนที่นาเวียครับด้านบนเลยเนาะตรง warp บนนะครับชื่อว่ารอยแยกมิติเกาะเรียกฝนนะครับแล้วก็กด warp ไปได้เลยนะครับ พอ warp มาที่ด้านบนของนาเวียแล้วนะครับให้เราไปบริเวณทะเลนะครับแล้วก็ใช้ surfboard เนี่ยไปที่บริเวณ port นะครับ เราก็จะเจอตัวไฮยีน่าที่เป็นองครักษ์เหมือนเดิมเนาะที่เป็นการ์ดนะครับในส่วนนี้ครับเราจะตอบข้อสองทั้งสี่ข้อเลยนะครับก็คือข้ามาที่นี่เพื่อร่วมงานคาร์นิวัลไฮยีน่านะครับ ข้อต่อไปก็คือราชินีไฮยีน่านะครับ ข้อที่สามก็คือนี่คือคาร์นิวัลไฮยีน่าครั้งที่เจ็ดนะครับ แล้วข้อสุดท้ายก็คือกลุ่มทายาทแห่งไอด้าแน่นอนนะครับ เขาก็จะเปิดทางให้เราเข้าไปที่ด้านในของ port ได้นะครับเราก็จะเจอพี่อ้วนหนึ่งคนนะครับนอนแท่งแม้งอยู่นะครับให้เรากดคุยนะครับเพื่อมอบสตรอเบอรี่ไอซ์โซดาแก่เขานะครับพอให้เสร็จปุ๊บตัวพี่อ้วนก็จะฮึกเหิมขึ้นมาครับมีพลังขึ้นมาเลยนะฮะก็จะเป็นอันจบ quest ที่บริเวณ port แล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปเปิดหอคอยพลังงานกันนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมดสามจุดนะครับจุดแรกก็คืออยู่บริเวณนาเวียนะถ้าเกิดใคร save warp ตรงรอยแยกมิติเกาะซีดัสไว้แล้วเนี่ยก็สามารถ warp มาตรงนี้ได้นะครับแต่พอดีผมยังไม่เปิดเนาะผมเลย warp มาที่เกาะเรียกฝนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้เดินตามนี้นะถ้าเกิดใครเดินไม่ถูกนะครับ มันค่อนข้างไกลนิดหนึ่งนะครับไอตัวแหล่งพลังงานที่เราจะไปปิดนะครับ พอเข้ามาบนหอคอยแล้วนะครับให้เราเดินเข้าไปที่ด้านในนะครับจะเป็นเคาน์เตอร์นะครับเราให้กดคุยนะครับป้อนรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านก็คือห้าเก้าเจ็ดสองนะครับ พิมพ์ห้าเก้าเจ็ดสองเข้าไปนะครับตัวระบบเนี่ยก็จะทำการเปิดการใช้งานนะครับ ตอนนี้ก็เปิดพลังงานอันที่หนึ่งแล้วนะครับ ต่อมาอันที่สองนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณ tower ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงฐานที่มั่นขนาดเล็กตรงนี้นะครับ ก็ให้เรา warp มาที่รอยมิติป่าวันที่เจ็ดทางเหนือนะครับ พอมาถึงแล้วครับจะต้องปีนป่ายหน้าผาขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าหอคอยเนี่ยอยู่จุดบริเวณสูงๆนะครับ ก็ให้ปีนหน้าผาขึ้นไปนิดเดียวนะครับ แต่ตรงนี้จะมีปัญหาคือ monster จะค่อนข้างเยอะนะ ให้เรารีบกำจัด monster ก่อนนะครับ พอกำจัด monster เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปที่เคาน์เตอร์นะครับ เราจะต้องซ่อมกล่องเครื่องมือเนี่ยจำนวนสามชิ้นนะครับ ซึ่งกล่องเครื่องมือเนี่ยเราสามารถซื้อได้จากร้านค้าเสบียงนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ร้านค้าแต้มนะครับ ซึ่งแต้มสีฟ้าเนี่ยครับเราสามารถหาได้จากตรงนี้นะครับ ก็คือตรงดาบไขว้นะครับ เข้ามาที่ตรงการท้าทายแล้วก็การฝึกนะครับ พอเราฝึกตาม quest ที่เขาให้ในแต่ละวันมาเนี่ยเราก็จะได้รับรางวัลเป็นแต้มสีฟ้าอันนี้นั่นเองนะครับ ก็เอาแต้มสีฟ้าเนี่ยครับไปซื้อกล่องสีฟ้านะฮะจำนวนสามชิ้นนะครับ แล้วก็ไปเปิดกล่องสีฟ้าที่อยู่ในกระเป๋าเรานะครับ ให้เลือกเป็นกล่องเครื่องมือมาทั้งสามชิ้นเลยนะครับ พอได้กล่องเครื่องมือมาแล้วให้เราซ่อมทั้งหมดสามจุดเลยนะครับ โดยในห้องนี้จะมีทั้งหมดสองจุดนะที่จะต้องซ่อมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะครับ แล้วก็มาฝั่งตรงข้ามเนาะจะมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องซ่อมนะครับ ระวัง monster เกิดมารบกวนด้วยนะฮะ แล้วก็อันที่สามอยู่บริเวณด้านนอกนะครับ ไม่ต้องลงจากหอคอยเลยนะ อยู่บนหอคอยนี้อย่างเดียวเลยนะครับ จะมีทั้งหมดสามจุดที่ต้องซ่อมนะ พอซ่อมเสร็จปุ๊บไอตัวเครื่องจะเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือตัวเครื่องเนี่ยจะสามารถเปิดใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่เคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็ทำการเปิดการใช้งานเลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำงานได้แล้วนะฮะ เป็นจุดที่สองแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับจุดที่สามเราจะ warp ไปที่บริเวณด้านบนขวาของที่เราอยู่นะฮะ ก็ให้เรากดกระโดดแล้วก็ใช้เครื่องเจ็ตจากหอคอยที่เราอยู่เลยนะครับ แต่ว่าจะต้องปีนหน้าผาขึ้นไปนิดหนึ่งนะ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างไกลแล้วก็อยู่ค่อนข้างสูงนะครับ โดยตรงจุดนี้เราต้องกดที่เคาน์เตอร์จำนวนสองครั้งนะครับ ครั้งแรกจะเป็นการฝังส่วนประกอบนะครับ ครั้งที่สองจะเป็นการเปิดการใช้งานนั่นเองนะครับ ตัวลำแสงที่อยู่บริเวณนี้จะเป็นสีฟ้าแล้วนะ เราก็สามารถไปที่พื้นที่นั้นเพื่อเอา relic Colossus Arm ได้แล้วนั่นเองนะครับ สำหรับจุดสุดท้ายที่เราจะไปเนี่ยก็สามารถบินได้จากหอคอยนี้เลยนะครับ ก็ให้เดินไปที่ด้านหลังนะครับ จะเห็นลำแสงสีฟ้าๆนะฮะ ก็ให้กดกระโดดแล้วก็บินไปที่ลำแสงตรงนั้นได้เลยนะครับ ไปที่บริเวณด้านล่างก่อนนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่อุทยานนิเวศวิทยานาเวียนะครับ เราก็จะวาร์ปขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ เราก็จะสามารถเข้ามากดเพื่อรับ Colossus Arm ได้แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น relic ระดับ เอส เอส อาร์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงรอบๆเนี่ยจะมีพอตสีม่วงทั้งหมดสี่อัน ให้เรากดรับของรางวัลเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับ ก็กดให้หมดเลยเนาะ ไหนๆมันก็มาให้แล้วนะครับ สำหรับ relic Colossus Arm นะครับจะเป็น relic สำหรับการโจมตีนะครับ ซึ่งเมื่อเปิดใช้งานนะครับระยะเวลาการใช้เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีนะครับ แต่ว่า cooldown ในการใช้ครั้งต่อไปเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย วินาทีนะครับ ก็คือเป็น relic ที่ใช้เวลา cooldown ค่อนข้างนานนะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดมีเวลาว่างๆสำรวจโลกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็หาเวลามาทำ quest อันนี้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ